ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราจะมากันจิ้งจกเข้าไปในอินเวอร์เตอร์โซลาร์ของโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ตัว control charger ด้วยนะครับ มันจะไปทำความเสียหายให้กับระบบข้างในนะครับ ถึงกับพังเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะซื้อมุ้งลวดตรงนี้นะครับ ที่ร้าน ยี่สิบ บาทนะครับ มุ้งลวดจะมีสองแผ่นนะครับ จะได้สองแผ่นนะครับ แล้วก็เอากรรไกรตัดอุปกรณ์ที่ต้องเตรียม กรรไกรแล้วก็กาวร้อนนะครับ หรือว่ากาวเทปกาวอย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่ผมถนัดใช้ตัวนี้เนาะมันง่ายดี ใช้กาวร้อนนะครับ นี่เลย ก็ตัดเป็นแผ่นๆนะครับ ให้มันพอดีนะครับ ไปวัดดูแล้วก็ใช้กาวร้อนเสียบปลั๊ก แล้วก็มีแท่งกาวตัวนี้นะครับ แล้วก็ยิงใส่ไปเลยนะครับ ยิงใส่ไปเลยอ่าอันนี้เราเตรียมอุปกรณ์ให้ดูเนาะเดี๋ยวเราไปดูที่ทำเสร็จกันแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ เพราะอุปกรณ์เราก็ซื้อมาหลายพันเนาะ ตัวนี้ก็สองพันกว่าเนาะเนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้ก็สองพันนะครับ เพราะฉะนั้น เราเอาตัดตัดมาแปะตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา กาวตัวนี้ยิงไปเลย แต่ตัวนี้ผมยิงน็อตนะ อันนี้ยิงน็อตเลยแต่ยิงกาวก็ได้นะครับ ตัดให้พอดีแล้วก็ยิง พอเสียบปลั๊กให้มันร้อนแล้วก็ยิงเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ผมมายิงเมื่อวานเนาะ ก็จะยิงจี้เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ยิงจี้เข้าไปเลย นี่นะฮะ ตัดให้พอดีนะครับ แล้วก็ยิงกาวจี้เข้าไปเลย มันก็จะปิดหมดนะครับ เนี่ย ยิง ปิดหมดเลย นี่นะครับ อ่าเนี่ยปิดหมดเลยด้านข้าง ส่วนข้างนี้จะไม่มีนะครับ ไม่มีรูเนาะ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการป้องกันจิ้งจกเข้าไปนะครับทำความเสียหายให้กับ อุปกรณ์ของเรานะครับ บางทีหลอดฟงหลอดไฟอย่างเงี้ยก็เคยเข้านะครับ ไฟช็อตเลยนะครับที่บ้านจิ้งจกเข้าไปแล้วก็ตายเลยเหม็นไหม้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ